เคยสงสัยไหมคะว่า ขีดจำกัดของมนุษย์เรา มันอยู่ที่ตรงไหน ถ้ามีคนบอกคุณว่า คุณต้องตื่นตลอด 5 วันเต็มๆ ห้ามหลับแม้แต่วินาทีเดียว แถมยังต้องฝึกหนักเหมือนอยู่ในสงครามตลอดเวลา คุณคิดว่าคุณจะไหวหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระแน่ ช่องที่จะพาทุกคนไปสาระแนทุกเรื่องที่มีสาระ แบบสนุกๆกับแก้มใสคนเดิมค่ะ และวันนี้แก้มใสจะพาทุกคนไปเจาะลึกในสถานที่ที่ได้ชื่อว่า เป็นนรกบนดินของจริง ที่ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นตำนาน นั่นคือสัปดาห์นรกหรือ Hell Week ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือที่เรารู้จักกันในนามหน่วยซีลของไทยค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นค่ะ เวลา 4 ทุ่มตรงของคืนวันอาทิตย์ ในขณะที่ทุกคนกำลังหลับฝันดี นักเรียนฝึกเหล่านี้จะถูกปลุกด้วยเสียงนรกแตกของจริง ทั้งเสียงปืน ระเบิดจำลอง เสียงตะโกนของครูฝึก มันคือการ break out หรือการเปิดสัปดาห์นรกอย่างเป็นทางการ ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายขวัญกำลังใจตั้งแต่วินาทีแรก คำถามคือทำไมต้องโหดขนาดนี้ นี่มันการฝึกหรือการทรมานกันแน่คะ การฝึกที่ดูเหมือนจะบดขยี้ความเป็นมนุษย์แบบนี้ มันสร้างคนหรือทำลายคนกันแน่คะ วันนี้สาระแน่จะพาไปหาคำตอบกันค่ะ และเมื่อคุณคิดว่ามันเลวร้ายที่สุดแล้ว คุณจะได้เจอกับแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ครูฝึกในชุดปีศาจเหล่านี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ พวกเขาคือตัวแทนของความกลัวในจิตใจ คือบททดสอบทางจิตวิทยาที่คอยตอกย้ำว่า แกไม่ไหวหรอกกลับบ้านไปซะ และนี่คือหนึ่งในบททดสอบที่โหดที่สุดค่ะ บ่อน้ำแข็ง ลองนึกภาพตามนะคะ ร่างกายที่เหนื่อยล้ามาทั้งวัน จู่ๆก็ต้องลงไปแช่ในน้ำที่เย็นจนกระดูกแทบแตก มันไม่ใช่แค่การทดสอบความอดทนต่อความหนาวนะคะ แต่มันคือการทดสอบหัวใจ ว่าคุณจะสั่งให้ร่างกายที่กำลังจะช็อก สู้ต่อได้อีกไหมคะ แต่ที่น่าทึ่งคือ ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะ พวกเขาพยุงกันไป กอดคอกันวิ่ง นี่อาจเป็นคำใบ้แรกของปริศนาที่เราตามหาอยู่ก็ได้นะคะ ว่าแก่นแท้ของ Hell Week คืออะไรกันแน่ ตลอด 120 ชั่วโมงต่อจากนี้ เจ้ายางดำๆลำนี้ที่เรียกว่า IBS หรือเรือยางจะกลายเป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 ของพวกเขาค่ะ มันไม่ใช่แค่เรือ แต่มันคือเพื่อนตาย คือภาระ คือเตียงนอน และในบางครั้ง มันก็เหมือนโลงศพเคลื่อนที่ การแบกเรือที่หนักกว่า 100 กิโลกรัมไว้บนหัว แล้ววิ่งไปในความมืด มันคือบททดสอบความสามัคคีที่แท้จริงค่ะ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งหมดแรง ทั้งทีมก็จะล้มไปด้วยกันทั้งหมด มันสอนให้รู้ว่าชีวิตของเพื่อนอยู่บนบ่าของเรา พักหายใจกันแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้โห แค่เล่าแก้มใสก็ยังเหนื่อยแทนเลย นี่เลยค่ะ สาระที่ช่องสาระแน่ อยากจะแงะมาให้ดูให้ลึกที่สุด ว่าเบื้องหลังความแข็งแกร่งของทหารไทย มันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง ใครดูแล้วเลือดรักชาติสูบฉีด กดไลค์มาให้กำลังใจพวกพี่ๆเขากันหน่อยเร็วค่ะ และเมื่อเข้าสู่ชั่วโมงที่ 40 ถึง 72 ร่างกายจะเริ่มประท้วงค่ะ สมองจะสั่งให้หยุด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเจ็บปวดทางกายคือ สงครามในหัวค่ะ การไม่ได้นอนติดต่อกันหลายวันจะทำให้เกิดภาพหลอน สมองจะเริ่มรวน และนี่ก็คือจุดที่ระฆังจะส่งเสียงเรียกที่หวานที่สุด ใครก็ตามที่สั่นระฆังใบนี้ คือการยอมแพ้และจบหลักสูตรทันที ครูฝึกจะตะโกนยั่วยุว่า กลับบ้านไปหาแม่เถอะ แกมันอ่อนแอ เพื่อทดสอบว่าจิตใจของคุณแข็งแกร่งพอที่จะปฏิเสธความสบายตรงหน้าหรือเปล่า นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ถอดใจค่ะ เพราะมันคือการเอาชนะใจตัวเองล้วนๆ วันที่สบายที่สุดคือเมื่อวานนี้ นี่คือคติประจำใจของพวกเขาค่ะ เพราะวันนี้จะโหดกว่าเมื่อวานเสมอ และพรุ่งนี้ก็จะโหดกว่าวันนี้อีก การฝึกมันไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายแล้ว แต่มันคือการรีเซ็ตสมองให้เชื่อว่า เราทำได้มากกว่าที่เราคิดเสมอ และแล้ว 120 ชั่วโมงแห่งนรกก็สิ้นสุดลง เสียงตะโกนด่าทอเงียบไป เหลือเพียงความเงียบและความภาคภูมิใจ แสงไฟส่องให้เห็นใบหน้าที่อดทน และแววตาที่ไม่ยอมแพ้ และนี่คือฉากที่ว้าวที่สุดค่ะ ปีศาจที่เคยทรมานพวกเขามาตลอดสัปดาห์ ได้ถอดหน้ากากออก แล้วกลับกลายเป็นพี่น้องที่เข้ามาสวมกอดและแสดงความยินดี นี่คือบทสรุปของปริศนาทั้งหมดค่ะ สัปดาห์นรกไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างยอดมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ถูกออกแบบมาเพื่อคัดกรองคนธรรมดาที่มีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ที่สุด คนที่จะไม่ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง แม้ตัวเองจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม คนที่เมื่อได้รับภารกิจแล้ว จะทำมันให้สำเร็จ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ความทรมานทั้งหมดที่พวกเขาได้รับ มันจะมีความหมายทันทีเมื่อเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภารกิจระดับโลก อย่างการช่วยทีมน้องๆหมูป่าที่ถ้ำหลวง หรือภารกิจเงียบๆที่ไม่มีใครรู้ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ความอดทนต่อความหนาวในบ่อน้ำแข็ง คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาทนอยู่ในน้ำเย็นๆของถ้ำได้นานหลายชั่วโมง การแบกเรือยางคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะแบกชีวิตเพื่อนมนุษย์ออกมาได้อย่างปลอดภัย การฝึกที่โหดร้าย มีไว้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่านั้น เพื่อปกป้องชีวิตของคนไทยทุกคน นี่แหละค่ะ คือคุณค่าที่แท้จริงของหยาดเหงื่อและน้ำตาตลอดสัปดาห์นรก เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ศักยภาพของทหารไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ และนี่คือสาระดีๆ ที่สาระแน่ภูมิใจนำเสนอ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสัปดาห์นรก ความเหนื่อย ความหนาว หรือการไม่ได้นอน คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ และถ้าชอบคลิปเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้มใสและทีมงาน และกดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ดูความสุดยอดของพี่ๆหน่วยซีลไทยกันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วกลับมาสาระแน่ เรื่องราวดีๆ แบบนี้กับแก้มใสได้ใหม่ที่ช่องสาระแน่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ